สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับ Bitcoin อีกครั้งหนึ่งนะ เป็นวัน เสาร์หยุด 3 วันด้วย นะ ก็ Bitcoin 60,000 นะ เหมือนจะลงนะ แต่ความจริงมันเด้งขึ้นมานะ เห็นว่า มันทำหางลงมาเยอะอยู่นะ เดี๋ยวให้ดูก่อน 48,000 อ่ะเห็นปะเสียดายมันลงแล้วมันไม่ค้างอ่ะ มันลงแล้วมันเด้งเลยอ่ะ ภายในไม่วันเดียวมั้งรู้สึก มันถือว่าลงไหม แต่แอดมินไม่ค่อยอยากให้มันลงอย่างนี้เลยนะ อยากให้มันลงแบบ ลงไป ทำเป็นแท่งแดงๆใหญ่ๆอ่ะ อันนี้มันแบบทำหางอ่ะ อย่างเงี้ยเรียกว่าทำหางอ่ะ ไม่โอเค ต้องลงไปอีก 55,000 อะไรเงี้ย แต่เหมือนมันเด้งคืนมาแต่เหรียญเล็กๆไม่ได้เด้งนะ อาจจะดูอย่างเงี้ยอาจจะมีการ เนี่ยเหรียญเล็กๆกาล่าก็ไม่ได้เด้งขึ้นนะ เนี่ยเหรียญเล็กๆไม่ได้เด้งขึ้นเท่าที่ดู เหรียญเล็กๆมันไม่บิตคอยมันไม่ค่อยลงอ่ะ เหรียญเล็กๆส่วนใหญ่จะดงนะ ก็อาจจะไม่ใช่รอบของมันก็ได้ เนี่ยแต่ถ้าเกิดเป็นเหรียญใหญ่หน่อยอ่ะบางทีมันทำหางเหมือนกันนะ อย่างเหรียญชิบะเนี่ยทำหางอยู่ Ethereum เดี๋ยวดูหน่อยดิ Ethereum นี่ก็ทำหางหน่อยๆแต่ก็ไม่เหมือนบิตคอยนะ ก็โดยรวมแล้ว เรามาดูตัวบิตคอยก็ถือว่า ไม่ลงนะ อย่างนี้ถือว่าแอดมินว่าอย่างนี้ถือว่าไม่ลงนะดังนั้นสิงหาต้องลงมาอีก คิดว่านะ แล้วก็ตอนนี้ยอดเงินอยู่เท่าไหร่2.3 ล้านนะ ยอดเงินอยู่2.3 ล้านมีดอกได้ดอกเบี้ยเยอะเลยเนี่ยเดี๋ยวอาจจะต้องทำการฝากนะ เนี่ยเหรียญโซเนี่ยเดี๋ยวต้องทำการฝาก ก็ ดูแล้ว เดี๋ยวขอดู product หน่อย โอเค ยังไม่มีเหรียญให้เราฝาก ยังไม่มีเหรียญหมดอายุครบอายุเลยยังไม่ได้ฝากไม่ได้ โอเค ก็ไม่มีอะไรมากนะวันนี้ทำนายต่อไป ก็คงจะต้องรีบซื้อภายใน คือ แอดมินจะมีเรื่องอย่างหนึ่งไงคือ ต้องการจะขายหุ้นแล้วมาซื้อ เหรียญไงแต่ทีนี้พอจะรู้แล้วว่าจะซื้อเหรียญอะไร แอดมินอ่ะจะซื้อเหรียญชิบะนะ เนี่ยแต่.14ไม่อยากซื้อเลยอ่ะ1460ไม่อยากซื้อเลยอยากซื้อสัก.13ลงมา อาจจะรอลงอีกสักรอบเนี่ยแต่ต้องรีบแล้วอ่ะเพราะว่าเดี๋ยวปลายปีแล้วมันจะขึ้นเดี๋ยวจะไม่ได้ซื้อแล้วอาจจะขายหุ้นอ่ะคิดว่าคงขายหุ้นตัวไหนนะ SCGP นะเป็นหุ้นไฟฟ้านะเพราะว่า มันปันผลไม่ค่อยได้อ่ะ ปันผลมันเปอร์เซ็นต์เดียวเองอ่ะซึ่งน้อยแอดมินดูจากที่จะขายหุ้นอ่ะดูจากปันผลอ่ะ ดูจากผลประกอบการในอนาคตว่าจะไปได้ไหมอะไรเงี้ย ก็คิดว่าตัดขายมาแล้วกัน SCGP ได้สัก 200,000 อ่ะคงจะมาซื้อซีบะเนี่ย คิดว่านะ ความคิดอย่างนั้นอาจจะเป็นไปได้หรือเปล่าเดี๋ยวขอดูค่า P2P ก่อน ว่าการเงินบาทนี่มันอ่อนมากไอ้แข็งค่ามากเลยนะดูดิ โอ้แข็งค่ามากเลย ก็เดี๋ยวดูอะไรดีอ่ะก็ไม่มีอะไรนะ โดยภาพรวมก็ทำนายเหมือนเดิมนะ ขึ้น ก็ทำนายคิดว่าลงนะแล้วก็ภารกิจก็คือจะเฝ้าดูอาจจะขายหุ้นทิ้งแล้วก็มาซื้อเหรียญเพิ่มแค่นั้นแหละ ควบคุมให้มันดีๆอ่ะเพราะว่าจะรวยก็รวยช่วงนี้แหละ อาจจะต้องเพิ่มน้ำหนักในการลงทุนบิตคอยน์เพิ่มขึ้นแล้วลดลงการลงทุนในหุ้นถึงแม้หุ้นจะขายไม่ได้กำไรนะขาดทุน ขาดทุนคิดว่าลงทุนไป300,000อ่ะแล้วลงมาเหลือ200,000อ่ะแต่ไม่เป็นไร ถ้าเกิดเหรียญมันขึ้นได้เยอะกว่านั้นไงขึ้น5 เท่าอะไรเงี้ยก็เป็นล้านได้นะ ก็ถ้าเกิดมอง risk and reward ก็อาจจะยัง อย่าไปมองตรงนั้นว่าขายแล้วขาดทุนอะไรเงี้ย โอเคตัดคลิปก่อน